สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ LCDTVTHAILAND ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ นายโรมันในช่วงบ่ายสองโมงนะฮะ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาที่โรงแรม Centara Grand at Central World นะฮะ ถามว่ามาทำไมนี่ วันนี้เรามีbackdrop ด้านหลังนะฮะ จะเห็นรายชื่อของบริษัทชั้นนำนะครับ มากมายนะฮะ นี่ฮะ ตัวแรกนะฮะ yunOS นะครับ คืออะไรเดี๋ยวตะไว้ก่อน อย่างที่สองนะครับ บริษัทเจ้าภาพในวันนี้นะครับ บริษัท ซีโบนะครับ และสุดท้ายก็คือ ซี วี ที อี นะครับ บริษัทจากจีนนะฮะ อ่า นี่ฮะ เดี๋ยวพาแพนมาดูด้านนี้นะครับ สรุปง่ายๆสั้นๆว่าวันนี้ผมพาทุกท่านนะฮะ มางานเปิดตัวนะครับ Smart TV แบรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับ โดยคนไทยนะฮะ แต่ว่าลูกเล่นฟีเจอร์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Prisma นะครับ อ่ะ Prisma มันจะมีจุดเด่นนะฮะ แล้วก็ดีไซน์หน้าตาของทีวีเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเดินตามผมนะครับ มาดูกัน อ่ะ มา let's go นะครับผม นี่ อันนี้เป็นอย่างรุ่นเริ่มต้นก่อนนะครับ นี่นะฮะ ดูโลโก้ได้นะครับ Prisma จะอยู่ด้านล่างคือตรงนี้นะครับ ครับ อ่ะ ตามมาดูตัวไฮไลท์ของเราเลยดีกว่า นี่ทางด้านนี้นะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับคือ Smart TV ห้าสิบ นิ้วนะครับ แบรนด์ Prisma ถามว่าจุดเด่นมันคืออะไรนะครับ ก็คือระบบปฏิบัติการ Smart TV ของมันนี่แหละนะฮะ โดยปกติเนี่ยเราจะคุ้นนะฮะ ระบบปฏิบัติการ Smart TV อย่างพวก Android ที วี ถูกไหมครับ กล่อง Android Box นะฮะ หรืออย่าง Smart TV ที่แฟนเว็บนิยมกันหน่อยก็อย่างพวก WebOS ถูกไหมอ่า แล้วก็สุดท้ายก็พวก Tizen โอ เอส นะครับ แต่นะฮะ Prisma เนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่มีชื่อว่า yunOS นะฮะ yunOS วาย ยู เอ็น แล้วก็ โอ เอส นี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Smart TV ของ Alibaba นะครับ นี่ผมโชว์รีโมทให้ดูก่อน เห็นไหมครับ นี่คือรีโมท Smart TV นะฮะ อ่า มีปุ่มนะครับ อย่างปุ่มนี่เป็น mouse pointer ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่นะฮะ มีคีย์บอร์ดแบบ QWERTY keyboard อ่า นี่ครับ สมมติเราจะพิมพ์อะไรเนี่ยก็ง่ายเลยนะฮะ search นู่น search นี่นะครับผม อ่า ตัวนี้เรามาดูก่อนว่า ห้าสิบ นิ้วเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง มาดูความบางก่อนฮะ นี่กล้อง pan ไปเล็กน้อยนะฮะ เห็นไหมครับ <coughs> ขอบด้านข้างเนี่ย ตัวนี้เป็น แอล อี ดี ที วี นะฮะ ก็ถือว่าบางเฉียบเลยนะฮะ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยก็ตกแต่งนะครับ นี่เป็นสีทองแดงเห็นไหม หรือว่าเราเรียกว่าพิงโกแล้วกันนะ ถือว่าไฮโซขึ้นมาเลยนะครับ แล้วขาตั้งเนี่ยก็เป็นแบบสมัยนิยมเลยนะฮะ ก็คือขาตั้งทรงกิ่งไม้นะครับ พวกนี้มันก็จะดู sleek นะฮะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับ ดูแบบไม่หนาไม่ได้หนาเทอะทะเหมือนพวก แอล อี ดี แอล ซี ดี รุ่นก่อนๆนะฮะ อ่า มาดูระบบปฏิบัติการของมันกันบ้างนะครับ นี่ yunOS เนี่ยจุดเด่นนะฮะ เด่นที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องของแอปพลิเคชันนะฮะ คือเราต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้ว เพราะว่าการรันแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันอยู่ในระบบคลาวด์นะครับ ฉะนั้นก็คืออย่างทีวีเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันอย่างพวก Android ที วี เนี่ย ปกติเนี่ยความจุมันก็อยู่สัก สิบหก กิกะไบต์ถูกไหม นะฮะ ซึ่งบางทีเราดาวน์โหลดพวกเกมหรือพวกแอปดูหนัง ไม่กี่แอปเนี่ย หน่วยความจำมันก็เต็มแล้วนะครับ แต่พวกนี้มันรันบนคลาวด์เลยนะฮะ yunOS ฉะนั้นเนี่ยก็คือในแง่ของการเล่นแอปพลิเคชันเนี่ยก็คงต้องบอกว่าไม่มีขีดจำกัดนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นอะไรนะฮะ มันก็ไปดึงนะฮะจากคลาวด์มาได้เลยนะครับ จากเซิร์ฟเวอร์ได้เลย อ่ะผมสาธิตให้ดูบางแอปก่อนนะครับ นี่นะฮะ คือเนื่องจาก yunOS เนี่ยเขา เป็นของ Alibaba นะฮะ ฉะนั้นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็อย่าง Go Live เนี่ยเราจะคุ้นนะฮะกับพวกทีวีแบรนด์แบรนด์จีนเนี่ยเขาก็จะมีพวก Go Live ที วี มานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมสาธิตเอา basic ก่อนละกันนะ เป็นเรื่องของ YouTube นะฮะ นี่ ลองเข้า YouTube เข้าไป นะครับ นี่ YouTube คุ้นเคยกันไหมนะฮะ ในระหว่างนี้นะครับ ลองทายราคาเล่นๆมาได้นะฮะว่าตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบ นิ้วนะครับ Smart TV ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นี่ฮะ มาดูนะฮะ นี่ดูเดี่ยวสิบนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้ดูฟรีแล้วเดี่ยวอะนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า บังคับเราดูโฆษณาก่อนด้วย <laughs> นะฮะ นี่เดี๋ยวเรากด skip ad ได้ไหม ดูก่อนนะ อ่า อ่ะ นี่ไม่เป็นไรดูดูภาพ ภาพจากจอดูชัดไหม ถือว่าชัดใช้ได้นะ นะฮะ อ่า นี่ผมเบาเสียงลงนิดนึงก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปกวน ตอนนี้เขาเขาเปิดตัวอยู่ข้างใน แต่ว่าผมแอบ มาเล่นทีวีอยู่ด้านนอกนะครับผม อันนี้มาละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี่ยวไมโครโฟนนะฮะ ว่าเป็นยังไงนี่เขาเพิ่งลงคลิปไปเมื่อต้นปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานะครับ นี่ skip ไปได้นะนี่เรา skip ไปฉากไกลๆหน่อยก็ได้นะ นะฮะ อ่า ปึ๊บ ในระหว่างนี้นะครับ ท่านไหนที่รับชมอยู่นะในช่วงบ่ายเนี่ย ผมเชื่อว่ากำลังทำงานกันอยู่แหละ ที่เปิดดูผมเนี่ยก็น่าจะแอบโดดงานเล็กๆอ่ะมาดูนะฮะ มีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับ โพสต์ลงมาได้นะฮะ แล้วก็รวมถึงนะครับ ลองทายราคาเล่นๆ ของเจ้า Prisma ตัวนี้นะครับ ที่เป็นระบบปฏิบัติการ yunOS ดู ว่า ห้าสิบ นิ้วเนี่ย ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ดีไซน์แบบนี้ ราคาน่าจะอยู่ประมาณสักกี่ตังค์นะครับ นี่เดี๋ยวไมโครโฟนนะ อ่า ความเร็วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ speed speed อินเทอร์เน็ตนะ บอกไว้ก่อนนะครับผม นี่มีให้เลือกได้หลายรายการนะครับ
ใช้งานง่าย
อืม เดี๋ยวมาดูแอปอื่นกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวมาดูแอปอื่นกันบ้างนะครับ มีอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ แอป นี้มีชื่อว่า iFlix นะครับ อ่า นี่นี่แพนไปทางบูธด้านนี้นะฮะ คือผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีการ subscribe นะครับ ดูพวกหนังดูซีรีส์ออนไลน์อยู่ มีหลายแอปให้เลือกสรรนะฮะ iFlix เนี่ยก็เป็นแอปที่รวมพวกซีรีส์ฝรั่งนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยไว้ค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นที่สุดเลยเนี่ย คือเรื่องของราคานะฮะ ราคา ค่าสมัครสมาชิกรายเดือนนี่แหละ ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็คือน่าจะถูกสุดละในบรรดา เอ่อ เนี่ยฮะ พวก พวกแอปที่ดูหนังดูซีรีส์ด้วยกันนะครับ ณ ปัจจุบันก็มีให้ดูฟรีอยู่ประมาณหกเดือนนะครับผม เอ่อ นี่ผมตัวอย่างนี่เขาก็จะมีแอปออกมาโชว์ข้างนอกให้ดูนะฮะ อย่างซีรีส์เรื่อง The Flash นี่คุณชอบใช่ไหม The Flash อะ <laughs> นะฮะ แล้วก็รวมถึง เอ่อ Big Bang Theory อันนี้ผมชอบดูนะฮะ เป็นซีรีส์ของฝรั่งอะ ตลกตลกหน่อยนะครับ ประมาณเด็กเด็กเนิร์ดอะนะฮะ ผมลองเข้า Big Bang Theory ดูนะฮะ
มีคำถามเข้ามา
ครับผม
รีโมทเป็นอ่าใช้ใช้แบตหรือถ่านหรือเปล่าฮะ
เอ่อ รีโมทเนี่ยตามหลัก ก็ต้องใช้ถ่านนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับผม อ่ะ ทีมงานแกะให้ผมหน่อยได้ไหม
แล้วก็ทีวีที่เห็นอยู่เป็น
อ่า
โฟร์ เค หรือเปล่า
ทีวีปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่ะนี่ นี่ฮะ
ถ่าน
ใช้แบตเตอรี่แบบ สาม เอ นะครับ สองก้อนนะฮะ แต่อย่างที่บอกว่าเป็นรีโมทแบบ three in one อะนะฮะ ยิ่งกว่ากาแฟ three in one อีกนะครับ คือ เอ่อ เป็นรีโมทแบบปกติด้วยนะฮะ แล้วก็มันจะมีปุ่มตรงนี้นะฮะ นี่เห็นไหม ปุ่มเนี่ยจะทำเป็น pointer ได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น QWERTY keyboard นะครับ พิมพ์นู่นพิมพ์นี่ได้
มีคนทายราคามาครับ คนแรกทายว่าตัวนี้หมื่นห้า
หมื่นห้าใช่ไหมครับ แต่ผมจะเอาคือราคาเนี่ยบอกตามตรงเขายังไม่ finalize นะ หรือยังไม่สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมจะเอาราคานะฮะเหล่านี้เนี่ย ไปบอกผู้บริหารของ Prisma บอกแฟนๆ อยากได้ราคาประมาณเนี่ยหมื่นห้า <laughs> ทำได้หรือเปล่านะครับผม
อีกท่านหนึ่งครับหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อืม อ่าสองหมื่นเก้านะครับ อ๋อ
สองหมื่นสองพัน
ครับ
ก็มา
โอเค อ่านี่ฮะ ดูจากภาพจากซีรีส์ Big Bang Theory นะฮะ จากจากแอป iFlix นะครับผม อืม เป็นไงนี่ มีใครมีท่านไหนชอบดูเรื่องนี้บ้าง ผมชอบดูมากเลยนะ พวกเชลดันเนี่ยนะครับ นี่ ไหนลองเลือก นี่นะครับ ซับไตเติลนี่มีให้เลือกภาษาไทยด้วยเห็นไหม
รองรับซับไทย
อ่า รองรับซับไทยด้วยนะครับ อ่ะให้ดูอีกที ให้ดูอีกทีนะฮะ นี่รองรับซับไทยด้วยนะครับ นี่ฮะ ซับไทยก็มา เห็นไหมครับ อ่า อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ เมื่อกี้ก็คือ iFlix นะครับ ผมลองเล่นเรื่อง Big Bang Theory ให้ดูนะครับ คือจะบอกว่า Prisma ที วี นะครับ ถ้าเป็น Smart TV นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชัน iFlix เนี่ยติดมาให้ด้วยนะครับ ก็ไปก็สามารถไปเลือกเข้าใช้งานได้นะฮะสุดท้ายนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับ Prisma Smart ที วี รุ่นใหม่นะครับ ที่เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการแบบ yunOS นะครับ จุดเด่นคือโหลดแอปนะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเป็น Smart TV ยี่ห้ออื่นนะครับ การโหลดแอปเนี่ยมันก็จะไปกินพื้นที่ Memory ต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเล่นบนคลาวด์เลยนะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเฮ้ย Memory ของเครื่องเต็มเป็นต้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเรื่องของดีไซน์แล้วก็ราคาเนี่ยที่ทางผู้บริหารของ Prisma เขาบอกว่าราคาเปิดตัวเนี่ยจะไม่สูง แล้วก็จะถือว่าแข่งขันกับตลาดได้เลยนี่เห็นไหมดีไซน์บางเฉียบขาตั้งกิ่งไม้นะครับขนาด ห้าสิบ นิ้วนะครับ ท่านไหนลองทายราคามาดูได้นะฮะผมจะได้ส่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปให้ผู้บริหารของ Prisma บอกแฟนๆเนี่ยเขาในฐานะคลุกคลีอยู่ในวงการทีวีเนี่ยเขาอยากได้ราคาประมาณนี้ เมื่อกี้ท่านนึงบอกมา หมื่นห้าพัน ถูกไหม <laughs> ห้าสิบ นิ้ว หมื่นห้าพัน Smart TV นะครับอ่ะระหว่างนี้อ่ะมีคำถามครับผม
จากไหนครับ
Prisma เป็นแบรนด์ไทยนะครับ เป็นแบรนด์ไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นโรงงานนะผลิต แอล อี ดี ที วี เนี่ยส่งออกประเทศต่างๆ ตอนนี้คือเขาเขาทำแบรนด์ขึ้นมาเพื่อบุกตลาดประเทศตัวเองเลยนะครับผมมีคำถามอีกไหม
ประกันกี่ปีครับ
ประกันกี่ปีใช่ไหมครับ นี่มีป้ายตรงนู้นใช่ไหมครับ ครับผม ประกันอยู่สามปีนะครับสามปี ถือว่าใจป้ำ ปัจจุบันนี่คือแบรนด์เกิดใหม่ก็ต้องยอมรับนะว่าต้องเอาเอ่อเขาเรียกว่าเรียกความมั่นใจนะครับ นี่เห็นไหมประกันให้ให้ยาวถึงสามปีเลยนะครับผมอ่ะมีคำถามอีกไหมครับ
อ่ มีทายเข้ามาครับว่าสองหมื่นสี่เก้าร้อย
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับผมมา
ราคากำลังสวย
เออ หมื่นห้าพัน ราคากำลังสวยใช่ไหม <laughs> นะครับ อ่ะ ก็ อ่ะ พาชมงานทั่วๆหน่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูดีไซน์ตัวนี้อีกทีหนึ่ง รุ่นพระเอกของเรานะครับ ใช่ ชอบมากเลยเนี่ย นี่สีพิงโกนะฮะ ครับ อ่ะ ไปดูสาวๆบูธ iFlix หน่อยครับ โบกมือทักทายเล็กน้อยครับ โบกมือทักทายเล็กน้อย <laughs> นะครับ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ ค่าสมาชิกรายเดือนของ iFlix เนี่ยในการดูหนังและซีรีส์ออนไลน์เนี่ยอยู่ประมาณกี่บาทครับผม
อ๋อถ้าเป็นรายเดือนก็เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ถ้าเป็นรายปีก็หนึ่งพันบาท
โอ้โห นะฮะ ถ้าสมัครเป็นรายปีเหลือ หนึ่งพัน บาท หารสิบสอง เท่ากับว่าเดือนหนึ่งประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทเท่านั้นถูกไหม นะครับผม นี่ก็ถือว่าถูกมาก แล้วก็ดูแบบบุฟเฟ่ถูกไหมครับ อ่า ดูแบบบุฟเฟ่ด้วยนะครับ อันนี้ครับ iFlix ผ่านมานี่ นี่ตัวอย่างบูธเขานะครับ โลโก้นี้หลายท่านต้องคุ้นอยู่นะครับ อ่า นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามีทางทีมเจ้าหน้าที่นะฮะ จาก iFlix เนี่ย สาธิตให้ดูด้วยนะครับ ดูซีรีส์เรื่อง The Flash ถูกไหมฮะ นี่นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยมี เอ่อ มีหนังและซีรีส์รวมๆกันแล้วเนี่ย อยู่ประมาณสักกี่เรื่องหรือกี่ชั่วโมงครับผม
ก็หลายพันเรื่องครับ ถ้าเกิดนับเป็นชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณเกิน สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงแล้วนะครับกำลังใกล้ๆจะแตะ สามหมื่น ครับผม
โอ้โห นะครับ คือถ้า ถ้านับเป็นปีว่าถ้าผมจะดูซีรีส์ของพี่หมดเนี่ย ผมต้องดูเป็นสิบ สิบปีเลยเนี่ย
<laughs> อาจจะดูกันทั้งชีวิตเลย เพราะเราก็มีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับแต่ละเดือนก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาตลอด
อ๋อ ครับ อ๋อ
ครับผม
โอเคนะฮะ ก็ปัจจุบันเนี่ยคือไม่ว่า เอ่อ ถ้าท่านไหน ไม่ว่าจะมีทีวี Prisma หรือไม่เนี่ย คือถ้าเขาใช้คอมพิวเตอร์ ใช้โน้ตบุ๊ก หรือใช้พวกโทรศัพท์มือถือ iPhone iPad เนี่ย คือก็สามารถโหลด iFlix มาดูได้เลยใช่ไหมครับ
iFlix ตอนนี้ก็รองรับเรียกว่าทุกแพลตฟอร์มนะครับ สามารถดูได้ทั้งในแล็ปท็อป ทั้ง Windows แล้วก็ระบบ Mac นะครับ ถ้าเป็น device เนี่ยแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนที่เป็น Android และ iOS ก็สามารถดูได้หมดนะครับ รองรับ Smart TV ที่เราเห็นนะครับ แล้วรวมถึง Chromecast ก็รองรับแล้วครับ
ครับก็ถือว่ารองรับครบครันนะฮะ ท่านไหนเป็นแฟนซีรีส์ฝรั่งนะครับ หนัง หนังชื่อดังฮอลลีวูดต่างๆเนี่ย ก็สามารถไปโหลดนะครับ แล้วก็ลอง ลองเล่นได้ ตอนนี้มี มีให้ทดลองใช้ไหมฮะ หรือว่า
สมัครตอนนี้ก็ทดลองใช้ หนึ่ง เดือนครับ ทุก Account นะครับ แล้วก็ หนึ่ง บัญชีใช้ได้ต่อได้ ห้า device นะครับ แล้วก็ดูพร้อมกันได้ สอง เครื่อง
ก็จัดว่าคุ้มมากๆ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ดูแบบบุฟเฟ่ต์แล้วดูได้หลายเครื่องด้วยนะครับ โอเค สมัคร เอ่อ ช่างกล้องเราสมัครยังฮะ กลับไปสมัครนะครับ กลับไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ขอบคุณ ขอบคุณพี่มากนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ครับ มา มาต่อครับผม มาดูทีวีจอโค้งบ้างครับ คราวนี้ อ่า นี่ครับ Curve ที วี เห็นไหม นี่ เดี๋ยวนี้ทีวีแบรนด์ไทยทำทีวีจอโค้งแล้วนะครับ Prisma แล้วบางด้วยนะ บางเฉียบเลยนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวตัวตะกี้เนี่ยขอบเนี่ยเป็นสี พิงโกนะ ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นขอบนะสีเงินนะครับอ๋อก็มีมีดีไซน์หลากรูปแบบให้เลือกนะ มีคำถามนะครับ ถามเกี่ยวกับทีวีโพสต์ลงมาได้นะ วันนี้เราอยู่กับทีวีแบรนด์ Prisma นะครับ แบรนด์น้องใหม่ เป็นแบรนด์คนไทยนะฮะ แล้วก็ Smart TV เนี่ยเป็นระบบบริการ yunOS นะครับ ซึ่ง สามารถเล่นแอปพลิเคชันเนี่ยได้บนคลาวด์นะครับ นี่นะครับ สี่ เค ยู แอล อี ดี นะครับ ก็ U เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ Ultra เอช ดี นะครับผม Prisma นะ นี่ขาตั้งนี่slim เชียวนะฮะ ถือว่า มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ให้ดูอีกที yunOS หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ดูป้ายได้ มี YouTube มีทีวีซีรีส์ มีเกม แล้วก็มี App Store ต่างๆ นะครับ อืม หลายท่านบอกนี่เอ่อความละเอียด Full เอช ดี หรือ สี่ เค ครับ อ่า ถ้าตัวนี้เป็น สี่ เค นะฮะ ตัวที่ท่านชมอยู่เนี่ย จอโค้งเนี่ย นะฮะ แล้วก็อ่าบอกหน้าตาคล้าย ที ซี แอล อ่า ก็ นะฮะ ผมว่าก็มีความคล้ายกันอยู่บ้างนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็นี่จะเป็นทีวีตัวนี้นะฮะ เป็น แปดสิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะฮะ ก็ของ Prisma เหมือนกัน คือจะเรียกว่ามีไซส์เนี่ยนะ ตั้งแต่ไซส์เล็กๆเนี่ยสามสิบ สามสิบสอง นิ้วเนี่ย ไปจนถึง ห้าสิบ นิ้ว แล้วก็ แปดสิบสี่ นิ้วนะครับ อ่ะ สุดท้ายท่านไหนมีคำถามนะ โพสต์ลงมาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบให้สดๆเลยนะฮะ มีคำถามไหมครับ
อ่าตอนนี้ยังไม่มีครับ
โอเคนะฮะ อ่ะ ท่านไหนกำลังรับชมอยู่นะครับ มีคำถามก็สามารถโพสต์ลงมาได้ทิ้งท้ายนะ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเนี่ยเข้าไปช่วยตอบให้ ก็สุดท้ายนะครับ ขอลาทุกท่านนะฮะ ด้วยภาพของทีวี Prisma นะครับ แบรนด์ทีวีน้องใหม่ของคนไทยนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยเดี๋ยว ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะมี รีวิวแบบฉบับเต็มให้กับทุกท่านได้รับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับ นายโรมันขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในงานหน้า สวัสดีครับ